มีทรงแว่นที่ชอบอยู่แล้ว สั่งทำแว่น custom ได้ไหมออเดอร์นี้ลูกค้า request ว่าอยากได้แว่นทรงเหมือนในรูปนี้เลย สีกรอบเดียวกัน สีเลนส์เดียวกัน เมื่อพิจารณาอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า วินาทีก็ตอบลูกค้าไปว่าได้ครับ คือขึ้นชื่อว่าแว่น custom อะครับก็สามารถทำได้ทุกแบบอยู่แล้วครับ แต่อาจจะมีบิดนั่นนี่นิดหน่อยให้เหมาะสมกับการทำงานของผมครับ อย่างออเดอร์นี้สีของอะซิเตตก็อาจจะไม่ตรงเป๊ะๆเพราะเฉดสีมันมีเยอะเหลือเกินครับผมก็เลือกสีที่มันใกล้เคียงที่ผมมีในร้าน แล้วถามว่าทำไมลูกค้าไม่ซื้อสำเร็จมาใส่เลยล่ะ อันนี้ผมก็ไม่รู้ครับ ลูกค้าอาจจะอยากได้ทรงแบบนี้แหละ แต่อยากได้ขนาดที่มันพอดีกับใบหน้าของเขาก็เป็นได้ครับ เพราะทุกออเดอร์ผมจะทำการวัดใบหน้าก่อนเริ่มงานครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถวัดได้นะครับ ลูกค้าท่านนี้ก็อยู่อุบลครับ ก็ทำการวัดออนไลน์เหมือนกันครับ หากใครอยากทำแว่นตาที่ออกแบบตามโครงหน้าของคุณโดยเฉพาะ คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ครับ